สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วกับเอ้ย Tukata Phafan มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใส อากาศดีเบิ่งเสียงลมพัดมีแฮงมีแฮงค่ะ ก็เพื่อนๆมีแต่ความสุขความโชคดีนะคะเด้อเข้ามาหานำชีวิตแล้วก็สุขภาพร่างกายกันแข็งแรงกันทุกคนละค่ะผู้เลิกเป็นไข้ก็เซาไวๆหายเร็วๆนะคะคำผู้เลิกมีเวลาก็มากินกาแฟน้ำเอยค่ะยมสวนลังเหือน เบิ่งแดดออกลมพัดโอ้ยสุดยอดค่ะ อากาศเนาะค่ะเนาะอากาศดีคนก็สดชื่นเลยค่ะ อย่างคนพูดนี้เป็นต้น <laughs> มา เว้าเล่นๆกันเนาะค่ะเนาะเว้าเล่นๆหัวๆกัน กาแฟดำอีกแล้วเด้อจ้ะเด้อสวนลังเฮือนค่ะ เบิ่งเพื่อนบ้านคุยกัน โอ้ยอากาศแต่จังดีป่านนี้เนาะค่ะเนาะ อากาศสดชื่นมา ย่างออกกำลังกายก็คักคักมันมันบ่ได้ร้อนมันเป็นอากาศที่ว่ากำลังพอดีเสียค่ะมา กาแฟอุ่นๆค่ะ คุยกันสงสัยเอ็ดอันเอ็ดหูเอ็ดอันกำแพงกำแพงบ้าน เพื่อนบ้านก็ไปยืนเบิ่งล่ะค่ะอันนี้เออก็สันนิษฐานเอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าจากนี้มันมองบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ <laughs> สันนิษฐานเอาเด้อค่ะ <laughs> อื้อหือ อากาศได้จังดีปานนี้เนาะค่ะเนาะโอ้ยบ่ได้ร้อนบ่ได้หนาว อากาศเย็นๆสดชื่นมีความสุขเนาะค่ะเนาะ ต้องคนชอบอากาศแบบนี้เด้อค่ะ ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆได้ก็มานั่งแห้งน้ำสวนแดดออกซะมีแฮงขนาดเด้อจ้ะเด้อ เมื่อกี้เห็นเพื่อนบ้านย่างไปย่างมาอยู่ ช่วงหนึ่งเงียบไปแล้วเนาะค่ะเนาะสงสัยไปกินข้าวไว้บ้าน เว้าไปหมดเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็ได้แห้งเว้าดอกค่ะจักพันไหนเอ็ดเลยแห้งเว้า ตามสไตล์เอ้ยตุ๊กตาเด้อจ้ะเด้อ ส่วนนี้ก็ เอ็ดแล้วก็คือบ่แล้วเนาะค่ะเนาะก็ยังได้เอ็ดอีกเด้อค่ะเอ้ยก็ได้ ยังได้พรวนดินลกหญ้าออกอยู่ค่ะนี่ ฟ้าก็เป็นสีครามเนาะค่ะเนาะสีครามมีเมฆอยู่ค่ะมื้อนี้ ลางเทื่อแดดก็ฮุบเข้าไปนำก้อนเมฆก็ เป็นอากาศอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะเขาพันโผล่ออกมาก็เป็นอากาศแบบนี้ค่ะสดชื่นสดใสเลย แต่ว่าอากาศแบบนี้เอ็ดบาร์บีคิวข้างนอกบ่ได้เด้อค่ะเพราะว่าตอนแลงมามันสิเป็นอากาศหนาวเลย เห็นอากาศดีๆแบบนี้นึกว่าโอ๊ยเอาอย่างหั้นอย่างนี้เออย่างได้อยู่ค่ะตอนที่ว่าตอนนั้นกลางเว็นนี่เนาะค่ะเนาะ ตกเย็นมาก็ สี่ห้าโมงนี่ก็เป็นอากาศเย็นเลยค่ะ ก็ต้องเข้าบ้านเว้นแต่คนที่ว่าเพิ่น อันเอ็ด ห้องกระจกเนาะค่ะเนาะออกมาแล้วมันก็ทำได้ว่างั้นเถอะปะ เครื่องบาร์บีคิวเอ้ยก็ล้างทำความสะอาดแล้วค่ะปีนี้ก็บ่ได้ใช้เพิ่นอีกดอก ก็คงสิเป็นอีกปีหน้าเอ้ยว่า ล้างทำความสะอาดแล้วก็ แล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ถ้าเราออกมาใช้อีกมันก็ต้องได้ล้างทำความสะอาดอีกว่างั้นเถอะปะ ก็ หมดหน้าเพิ่นก็ เก็บเข้าไปเนาะค่ะเนาะ อืม หมดอีกแล้วค่ะ อากาศดีหลายเนาะค่ะเนาะกินกาแฟ กาแฟก็บ่ได้หลายดอกค่ะมันออกมาประมาณถ้วยครึ่งเอ้ยกินไป พอเอ้ยกินกับแฟนเอ้ยก็กินไปอยู่นำเนื้อเฮือนเนาะค่ะเนาะเอาออกมาเอามาอัดคลิปนะคะอัน ก็เลยพูดละสองถ้วยนะคะแต่ว่ามันเป็นถ้วยใหญ่ก็ประมาณ ก็สองถ้วยแหละค่ะถ้วยสองถ้วยน้อยประมาณสองถ้วยน้อย บ่แม่นว่าตั้งเอ้ยตั้งมามากินบ่แม่นเด้อค่ะก็ต้องดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามัน มันเป็นคลิปที่เอ้ยตุ๊กตาเอ็ดทุกมื้อว่างั้นน่ะประจำบ้านคลิปประจำเฮือนเนาะค่ะเนาะ ก็ออกมานั่งแฮงเพราะว่ามันเป็นช่วงอากาศดี ถ้าว่าอากาศบ่ดีก็บ่ได้นั่งบัดนี้เด้อค่ะถ้าฝนตกรินอัน ก็เป็นอากาศที่ชื้นแฉะเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อากาศเย็นอ้อโทษหลายๆ มีการเอี้ยมมาฟังนำด้วยค่ะ <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นอากาศดีก็ได้นั่งนั่งได้อยู่ค่ะนั่งได้สบายแต่ก็ต้องเสื้อเสื้อ หนาๆเด้คำสั่นคำว่าเอ้ยเป็นคนขี้หนาวเนาะค่ะเนาะคำสั่นสิมันสิ สำหรับเอยตุ๊กตามันก็เป็นอากาศเย็น แต่ว่ามันเป็นอากาศดีค่ะ อ่ะ กาแฟก็พากินหมดถ้วยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็หาแนวโม้ก็โม้ มันก็โม้บ่มีอันโม้น่ะฟังแล้วค่ะ <laughs> คิดบ่ออกคิดบ่ออกก็เอยก็อวยพรให้ทุกบ้านมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะ กับมื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใสนะจ๊ะเด้อ ว่างๆก็แวะเข้ามาทักทายค่ะ นั่งจิบกาแฟกับเอยก็บ่ได้เหิงหรอกค่ะ คลิปมันเป็น คำว่ามันบ่มีเรื่องตะคุยเอยก็บ่ได้อันนั้นเยอะเนาะค่ะเนาะเอยตุ๊กตาก็ก็กาแฟหมดถ้วยแล้วก็อำลากันเนาะค่ะเนาะ อันขอบคุณหลายๆเพื่อนๆทุกคนแล้วให้มีความสุขค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกครัวเรือนเนาะค่ะเนาะผู้เราเป็นไข้ก็หายไวๆเซาไวๆเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ